สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็เช่นเคย ผมก็มาแจ้งข่าวคราวเรื่องราวเกี่ยวกับราคายางพารา ประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ ยางพาราวันนี้ก็ยังถือว่ายังดีนั่นเองครับ เพราะว่ายังไม่มีการปรับตัวลดลงนั่นเองครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้น ก็ขึ้นอยู่กับ เจ็ด สาเหตุหลักนี้ด้วยกันก็คือ หนึ่ง สภาพอากาศ สอง การใช้ยาง สาม เศรษฐกิจโลก สี่ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ห้า ราคาน้ำมันตลาดโลก หก การเก็งกำไร และ เจ็ด ข่าวสารต่างๆ นั่นเองครับ ก็จะมาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดวันนี้ ยี่สิบหกบาทยี่สิบ สตางค์ ราคาวันนี้ยังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสามบาทยี่สิบ สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม หกสิบสอง บาท วันนี้ขยับขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเก้า บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบ บาท วันนี้ปรับเพิ่ม ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเจ็ด บาท ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบเจ็ดบาทหกสิบแปด สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่บาทหกสิบแปด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง สามสิบบาทแปดสิบสอง สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ดบาทแปดสิบสอง สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบห้าบาทหกสิบหก สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบสองบาทหกสิบหก สตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดบาทแปดสิบห้า สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้จะเป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลา ส่วนราคาท้องถิ่นนั้นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่การซื้อขายจะได้ราคาแตกต่างกันออกไปก็คือขายได้ไม่เท่ากันนั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับคุณภาพยางเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ และเราก็จะไปดูตารางของราคาตลาดกลาง EUDR กันบ้าง และตามด้วยตลาดโลกนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มยางชนิดไหนราคาเป็นอย่างไร ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้น พี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์จะได้เห็นชัดเจนนั่นเองครับ